สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านเนาะครับเนาะเกษตรพึ่งตน มื้อนี้ก็มาพบกันตอนดึกพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าหยังวะดีเพราะว่ามีข่าวดีมาบอกครับผมได้สมาชิกใหม่ครับผม <laughs> สมาชิกใหม่มือตอนค่ำๆเนาะหลาน ไล่บอกว่าแพะออกลูกครับผม ว่าออกลูกมาแล้วว่าซั่นว่าก็เลิกงานก็ฟ้าวมาเลยครับพี่น้องมาเบิ่งสมาชิกใหม่เนาะครับเนาะ อาจจะถามหลานว่ามันออกจักโมงนะครับเนาะนางมันออกจักโมงแพะตัวนี้
ออก4 โมงแลงจ้ะ
4 โมงแลงเนาะ เป็นตัวแม่หรือตัวผู้เนี่ย
ตัวแม่จ้ะ
ตัวแม่เนาะ
เพศเมีย
เฮ็ดหยังมันนี่เฮ็ดหยังมันนี่
ป้อนนม
ว้าแพะคือยังกินนม <laughs> แพะคือยังเด็กน้อยล่ะพี่น้องเอ้ยมันกินนมอยู่เห็นบ่เนี่ยให้หลานป้อนนมเนาะนี่เห็นบ่ โอ้สีดำบ่ได้นอนนี่เนาะครับแม่มันอยู่ไสล่ะเนี่ยแม่น่ะ
แม่มันอยู่ทางในเลย
โอ้ดิ โอ้ยคือจังหลบ บ่ออกมาหาเบิ่งลูกมา แม่อยู่ข้างในพี่น้องเอ้ยครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งหลานป้อนนมเนาะครับเนาะ
และ
เบิ่งหลานป้อนนมแพะสักพักหนึ่งก่อนครับผม สมาชิกใหม่ชื่อหยังวะนี่ตั้งชื่อหยังนี่
ชาโค
<laughs> ฮะ
ชาโคออกมาสีดำ
ชาโคว่าซั่นพี่น้อง สีดำชาโคว่าซั่นหลานว่าชาโคว่าซั่น <laughs> สมาชิกใหม่พี่น้องเด้อสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะก็มาศึกษาไว้เนาะครับเนาะการเลี้ยงแพะว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะก็ให้มาศึกษาในคลิปนี้ก็ได้ครับผม ตัวนี้กำลังป้อนลูกถ้ามันออกลูกใหม่ๆนี่ต้องป้อนนมบ่นางป้อนนมอ่อนๆให้มันกินก่อนบ่
คันแม่มันบ่ค่อยแม่ท้องแรกก็ต้องดูแลจั่งซี้ล่ะจ้ะ
เออ เอา เว้าให้พี่น้องฟังแหน่ว่ามันเป็นจั่งใด
เพราะว่าแม่ท้องแรกอาจจะบ่ทันรู้จักลูกดี
เอ
เราก็ต้องดูแล
อว่า ครับ
เอา
อืม
พอลูกเริ่มแข็งแรงเราก็จั่งปล่อยให้แม่เขาคืน
อืม โอ้น่ะเห็นบ่พี่น้องฟังเด้อครับเด้อเพราะว่าหลานเป็นคนเลี้ยงเขาจะรู้เนาะว่า แผลมันออกมามันเป็นจั่งใดเนาะบ่แข็งแรงเราก็ต้องดูแลมันก่อนนะครับเนาะ เขาว่าเรียกว่าดูแลเบื้องต้นพี่น้องครับผมดูแลเบื้องต้นเพราะว่า บางคนก็บ่รู้ครับปล่อยมันกินนมแม่เลยมันบ่แม่นเดะครับผมก็ต้องมาคอยป้อนนมให้มันก่อนเนาะ ป้อนนมมันก่อนเพราะมันแข็งแรงแล้วจั่งให้มันไปกินนมแม่เนาะครับเนาะให้เป็นเบื้องต้นนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิดูอยู่ล่ะเพราะว่าต้องคอยเบิ่งมันก่อนครับผมป้อนนมให้มันกินนมก่อนเนาะ แม่มันก็หลบแม่มันอยู่พู้นครับผมพี่น้อง เนี่ยมันกินนมเอานมหยังให้มันกินน่ะพี่น้องเพิ่นถามมาเนี่ย
นมแม่ นมอันแม่เขานี่ล่ะรีดเอาจ้ะ
อ๋อ
รีดเอา
อันซื้อบ่ได้ซื้อดอกพี่น้องบ่แม่นนมอัน เล็ดตะซอกตะซอยดอกครับผมรีดนมแม่ให้มันกินครับผม เออ ใช้มือซื่อๆนี่บ่รีดเอาเนี่ย
ใช้มือรีดเอาเลยจ้ะ
อ๋อใช้มือรีดเอาเลยครับ
ทำความสะอาดนมดีดี
ทำความสะอาดนมดีๆเนาะ หลานบอกว่าทำความสะอาดนมดีแล้วก็ใช้มือรีดเอาครับผมพี่น้องบ่ต้องได้เสีย เงินไปซื้อนมอันกล่องหรอกครับผม อ๋ออันรีดนมทำนมของแม่มันเนาะมันจั่งอันนี้เนาะเออถ้าเราไปซื้อนมมาก็มันอาจกินมันอาจสิบ่ดีแม่นบ่นาง
บ่ดีเพราะว่าเป็นแพะแรกเกิดต้องกินนมจากเต้าแม่โดยตรง
นั่นเห็นบ่พี่น้อง แพะแรกเกิดต้องกินนมจากเต้าแม่เด้อครับเด้อเพราะว่าถ้าไปกินนมกล่องนมหยังน่ะมันก็สิบ่คือเนาะครับเนาะ
จะท้องอืดท้องป่องไปเลย
มัน อาจท้องอืดท้องป่องได้บ่ครับผมเพราะว่าเราต้องมาหาข้อมูลน่ะพี่น้องหาข้อมูลหาประสบการณ์ไว้ครับผมเพราะบางคนเขาว่าเอานมวัวเอานมหยังเอา นมป่องมันกินมันบ่แม่นเด้อครับผมเราต้องไปรีดนมแม่มันมาให้มันกินนะครับเนาะมันจั่งสิบ่อืดเนาะครับเนาะมันจะเป็นนมธรรมชาตินมจากแม่มันเลยครับผมถ้าเป็นนมพวกที่เรากลั่นมาเราเฮ็ดขายจั่งซี้ครับผมมากินแล้วมันจะบ่เข้ากับแพะแพะมันจะท้องอืดเนาะครับเนาะก็ให้พี่น้องฝากให้พี่น้องกันความรู้พี่น้องไว้เนาะครับเนาะสำหรับการเลี้ยงแพะลูกแรกเกิดนะครับเนาะ ประมาณจักชั่วโมงนะประมาณ3-4 โมง4 ชั่วโมงนี่มั้งเนาะ
ได้ประมาณ4 ชั่วโมงแล้ว
ประมาณ 4 ชั่วโมงครับพี่น้องช่วงค่ำๆนี่แหละครับผมพอดีหลานไลน์ไปหาว่าแพะออกลูกครับผมช่วงค่ำๆนี่แหละครับผมก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งหลานนูนๆยกๆขึ้นมันดิมันโตใหญ่ส่ำใดนี่
นี่
นี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะกันเลย
เอาหันหน้าโนง่ายหน้าดิจุดท้ายหน้าคลิป เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่พี่น้องนี่เด้จะถ่ายลงคลิปให้นี่ไอ้ตัวเล็ก <laughs> โอเคครับผม
ชาโคน้อย
นี่ตัวน้อยชื่อหยังนะชื่อหยังนะนี่
ชื่อชาโค
ชื่อชาคู่ฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสนี่บอกพี่น้องแน่
ตั้งอยู่อันท่าสร้างจังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วท่าสร้างเนาะพี่น้องเนาะ กะพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งในคลิปได้ครับผมมีข้อมูลหยังพี่น้องก็มากดไลค์กดแชร์หรือว่าพี่น้องก็ มาสอบถามได้เนาะมากดถามได้ในข้อมูลในคลิปของผมนี่แหละครับผมมีหยังก็ตอบได้ก็สิตอบเนาะครับเนาะเพราะเป็นความรู้ ให้พี่น้องเกษตรกรมือใหม่เนาะครับเนาะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะครับเนาะก็ ขอกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆด้วยครับด้วยที่กดติดตามเนาะครับเนาะขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม กำลังคอยลงไปแพะอยู่ครับผม
กินสักพักพอเช้ากินก็ปล่อยให้แม่ ใส่มาเอาลูก
ปล่อยที่ปล่อยลูกนี่ อีตัวนั้นนั่นที่บ่นี่บ่นาง อีตัวแดงนะ
ว่าสิจับออกอยู่
ลุงว่าจับตัวแดงเอาดินี่
จับยาก
มื้อเช้ามันโซนตัวมันโซนห้องกาก
บางหันนี่กระส้นนี่บางทีนี่
จับไปไว้คอกพูนเลยอีตัวแดง
ส้นเขาอยู่กัน ไปลูกไปมา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นั้นพี่น้องเพราะว่ามันมีหลายตัวมันเจอกันครับผม จับได้บ่ล่ะให้ข้ามาจับบ่
อย่า
ยกไว้บ่ล่ะ
มาดู
เพราะว่าเอาไว้นำกันพี่น้องมันอีตัวแดงนี่มันมึนเนาะครับเนาะมันมึนมันมักซนมันมักอันนี้ เดี๋ยวจับเอาไว้คอกนี่
เดี๋ยวมึนกับมึนเดี๋ยวดื้อกระเดือ
โอ้ย
หัวหมูหัวมึง
มาเบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวให้หลานจับแพะก่อน มึนอีกนี่
หยุดหยุดหยุด มุดเข้าไปนี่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 
มันแต่ไป ไป ไป
เออไปอยู่พุ่นบัดนี้
อยู่พูน
บ่กลับมาแล้ว
ออกมาหาลูกได้ล่ะเร็ว พี่น้องเพราะว่าจับไว้พุ่นก่อนอีตัวนั้นมันมึนครับผม
เดี๋ยวมันก็มาหาลูก มันหากันดิ
แล้วอีตัวนั่นล่ะ
ตัวนั้นบ่เป็นหยังมัน
อีตัวที่มันออกลูกมันบ่
ออกลูกใหม่ๆมันซึนๆอยู่
บ่เป็นหยัง ครับผม พี่น้องเบิ่งกัน พี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม มันอันนี้แน่นะ